สวัสดีครับ พวกผมกลุ่มคาโนทอรัส วันนี้จะมานำเสนอคิดเชิงออกแบบในหัวข้อ Happy University ในหัวข้อย่อย ปัญหาสถานที่จอดรถในมหาลัยครับ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
Happy University ปัญหาสถานที่จอดรถไม่เพียงพอกับจำนวนประชากรในมหาวิทยาลัย วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาปัญหาและรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาสถานที่จอดรถไม่เพียงพอกับจำนวนประชากรในมหาวิทยาลัยมหาสารคาม สอง เพื่อศึกษาความเป็นไปได้ของการแก้ไขปัญหาที่จอดรถในมหาวิทยาลัยมหาสารคาม Empathize ปัญหาสถานที่จอดรถไม่เพียงพอกับจำนวนประชากรในมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหาสารคามเป็นมหาวิทยาลัยขนาดใหญ่ มีนิสิตและอาจารย์จำนวนมากรวมทั้งบุคลากรอื่น ๆ ที่มีจำนวนไม่น้อยและส่วนใหญ่จะมียานพาหนะในการเดินทางเป็นของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์ รถยนต์ ทำให้สถานที่ที่มหาวิทยาลัยมีการจัดเตรียมไว้ไม่เพียงพอต่อความต้องการของจำนวนยานพาหนะ ที่มีของที่มีอยู่ของอาจารย์และบุคลากรและนิสิตรวมทั้งบุคคลภายนอกที่มีมาทำการติดต่อจึงเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องมีการปรับปรุงให้มีระเบียบอีกทั้งยังส่งผลต่อภาพลักษณ์ของมหาวิทยาลัยอย่างมาก จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีทำการแก้ไขและปรับปรุงปัญหาดังกล่าวให้ลดน้อยลงจนหมดไปในที่สุด Define ปัญหาที่พบเกี่ยวกับสถานที่จอดรถ ที่จอดรถไม่เพียงพอแออัดรถเยอะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จอดชิดกันเกินไป สิบเปอร์เซ็นต์ จอดรถกลางแดดไม่มีร่ม สิบเปอร์เซ็นต์ รู้สึกอย่างไรกับสถานที่จอดรถในมหาวิทยาลัย พื้นที่แออัด พื้นที่จอดน้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รู้สึกเฉยๆ สิบเปอร์เซ็นต์ สถานที่จอดรถมีความเหมาะสมหรือไม่ ไม่เหมาะสม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมาะสม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปานกลาง ห้าเปอร์เซ็นต์ ไอเดีย เห็นด้วยหรือไม่ถ้าสถานที่จอดรถจักรยานยนต์ รถยนต์แบ่งออกเป็นสัดส่วนที่แน่นอน เห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากให้มีสถานที่จอดรถเพิ่มหรือไม่ อยากให้มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยหรือไม่ หากสร้างอาคารหลายๆชั้นสำหรับจอดรถโดยเฉพาะ เห็นด้วย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ แนวทางการแก้ไขปัญหาที่จอดรถ สร้างอาคารที่จอดรถเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขยายพื้นที่จอดรถให้เพียงพอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็นสัดส่วนจัดระเบียบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สร้างหลังคา สิบเปอร์เซ็นต์ ระบบที่จอดรถอัตโนมัติ สามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่ใต้ดินและพื้นที่บนดิน แล้วแต่ขนาดของที่ดินนั้นๆ มีแอปพลิเคชันที่หลากหลายทำได้ตั้งแต่รถยนต์สิบคันไปจนถึงรถยนต์หลายร้อยคัน จึงทำให้ง่ายสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกขนาดใหญ่ ระบบที่จอดรถจะนำรถผ่านทำการทำงานของค้า จะมีหน้าที่รับรถและมีลิฟต์ของแต่ละชั้น เนื่องจากมีลิฟต์ทั้งแนวตั้งและแนวนอน จึงทำให้เวลาเข้าและเวลารถออกได้รวดเร็ว สามารถเพิ่มติดตั้งระบบกลับรถ เป็นตัวช่วยสามารถในการจัดเก็บและนำรถออกได้อย่างรวดเร็ว การประหยัดพื้นที่ จำนวนรถหลายๆคันในพื้นที่เดียวกัน ใช้ประโยชน์พื้นที่ให้ได้มากที่สุด การรักษาความปลอดภัย ปลอดภัยจากการบาดเจ็บ การใช้งานด้วยเซ็นเซอร์ ปลอดภัยจากการเกิดความเสียหายที่จอดรถ ปลอดภัยจากขโมย มีรหัสหรือคีย์การ์ดสำหรับรถเข้าออก ความสะดวกสบาย ไม่มีรถที่ร้อนจากแสงแดดอีกต่อไป ไม่มีรถเรื่องที่จอดไม่เพียงพออีกต่อไป ไม่มีลานจอดรถแค่บนดินอีกต่อไป โปรโตไทป์ วัสดุอุปกรณ์ ไม้เสียบลูกชิ้น กระดาษลัง กระดาษสี ปืนกาว แท่งกาว กาว คัตเตอร์ กรรไกร ไม้บรรทัด ดินสอ ขั้นตอนการทำ หนึ่ง ตัดกระดาษลังให้ได้ตามรูปแบบที่ต้องการ สอง เชื่อมกระดาษลังเข้าด้วยกันตามต้นแบบที่คิดไว้ สาม ใช้ไม้ลูกชิ้นเสียบมาทำเป็นที่จอดรถจักรยานยนต์ สี่ ตกแต่งต้นแบบ เทส การลองผิดลองถูก จากการสร้างแบบจำลองกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการ ผ่านการสื่อสาร จากนั้นผลที่ได้คือ จากการสำรวจมาทดลองสร้างต้นแบบในรูปแบบ Journey Map เพื่อถ่ายทอดเอสเตอร์ออกมาเป็นแผนภาพต่างๆ โดยการจำลองเหตุการณ์และสถานการณ์ตามประเด็นที่ต้องการ ผ่านระบบและผู้ใช้ สู่การเรียนรู้ เมื่อมีจุดที่ควรปรับที่สามารถแก้ไขได้เร็วและตรงประเด็น เช่น สถานที่จอดรถไม่เพียงพอ พื้นที่คับแคบแออัดไม่มีร่มไม้ จะเพิ่มเติมโดยการพัฒนาสถานที่จอดรถทั้งในและรอบมหาวิทยาลัยได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เพื่อให้ได้สถานที่จอดรถที่ดีขึ้น และสามารถสร้างต้นแบบจำลองได้ เพื่อปรับแก้ไข สอบถามความพึงพอใจในการบอกเล่าเรื่องราวเหตุการณ์และสถานการณ์ในแบบจำลองสตอรี่บอร์ด เพื่อประเมิน ทดสอบ และทำซ้ำใหม่ จนได้ออกมาในรูปแบบที่สมบูรณ์
ครับสำหรับต้นแบบนะครับ ตรงนี้คืออาคารจอดรถอัจฉริยะนะครับ ซึ่งจะมีทางเข้า สองทางนะครับ คือทางเข้าสำหรับรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ครับ และทางออกสำหรับรถยนต์และก็รถมอเตอร์ไซค์เช่นกันครับ ซึ่งนะครับ รถยนต์จะสามารถเข้าไปข้างในได้ โดยใช้รหัสนิสิตนะครับ หรือ บัตรของมหาวิทยาลัยนะครับ โดยเป็นการจำรหัสของแท่นจอดนะครับ ส่วนวิธีการนำรถออกนะครับ ก็เช่นเดียวกับวิธีการ เอารถเข้าเลยนะครับ คือการใช้ บัตรนิสิตหรือบัตรบุคลากรของมหาวิทยาลัยนะครับ ในการสแกน และเลือก ช่องที่จอดรถที่เลือกไว้ในตอนแรกนะครับ เพื่อเลือกรถลงมาครับ โดยระบบลิฟต์นะครับ จะเป็นลิฟต์แนวนอนครับ
สรุป ระบบจอดรถอัตโนมัติเป็นเทคโนโลยีที่อนุญาตให้รถยนต์ทำการจอดโดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องควบคุมโดยมนุษย์อย่างสมบูรณ์ นี่คือสรุปหลักสำหรับระบบจอดรถอัตโนมัติ หนึ่ง ระบบนำทาง ระบบจอดรถอัตโนมัติใช้เทคโนโลยีนำทาง เช่น จี พี เอส และเซ็นเซอร์ สอง ระบบสั่งการ ระบบนำทางจะส่งข้อมูลไปยังระบบการสั่งการของรถเพื่อควบคุมการขับขี่และการจอด สาม ระบบควบคุม ระบบควบคุมจะใช้ข้อมูลจากระบบสั่งการเพื่อควบคุมหลายองค์ประกอบของรถ เช่น พวงมาลัยและเบรก สี่ ระบบเซ็นเซอร์ ระบบจอดรถอัตโนมัติจะใช้เซ็นเซอร์ต่างๆ เช่น เซ็นเซอร์ระยะทาง กล้อง ห้า การจอดและการเลี้ยว ระบบจอดรถสามารถทำการจอดและเลี้ยวที่จอดได้อัตโนมัติโดยใช้ข้อมูลจากระบบนำทางและระบบเซ็นเซอร์ หก ความปลอดภัย ระบบจอดรถต้องใช้ความสำคัญกับความปลอดภัย และต้องระมัดระวังการป้องกันและการชน ความปลอดภัยของรถและผู้โดยสาร เจ็ด การควบคุมโดย เอ ไอ บางระบบจอดรถใช้ปัญญาประดิษฐ์เพื่อเรียนรู้และปรับปรุงประสิทธิภาพของการจอดรถ แปด การควบคุมระยะไกล บางระบบจอดรถยังสามารถควบคุมระยะไกลผ่านแอปพลิเคชันมือถือ ระบบจอดรถมีศักยภาพที่เพิ่มขึ้น ความสะดวก ความสบาย และปลอดภัยในการจอดรถยังมีศักยภาพในการลดการ แอบของรถ และการช่วยลดการป้องกันการชนในการจอดรถ
พวกเราขอขอบคุณ ดอกเตอร์สุรเชษฐ์ น้อยฤทธิ์ที่ให้คำปรึกษาในรายวิชาการคิดเชิงออกแบบ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ